10 ข้อเคล็ดลับการรักษาความสัมพันธ์ทางไกล รักทางไกลไปยังไงให้รอดนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ใครชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับความรักนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วย ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือต้องมีการสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอ อย่าหายตัว อย่าทำให้อีกฝ่ายเขาสงสัยนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือวางแผนการพบเจอกัน การพูดคุยกันหรือว่าการแค่คุยทางออนไลน์ไม่เพียงพอนะคะ มันจะต้องเจอกันในชีวิตจริง เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการที่จะรอคอย 3 ก็คือการตั้งเป้าหมายร่วมกันก็คือเช่น เราจะมีเป้าหมายในการที่จะสร้างอนาคตร่วมกันหรือไม่จะย้ายมาอยู่ด้วยกัน หรือจะมาแต่งงานหรือมั่นหมายอะไรต่างๆ ข้อที่ 4 ก็คือเปิดใจแล้วก็มีความซื่อสัตย์นะคะ การซื่อสัตย์เนี้ยไม่ใช่ว่าเราจะพูดทุกอย่างนะคะกับชีวิตเรา ชีวิตเราไม่จำเป็นที่ต้องบอกผู้ชายทุกอย่างเรื่องบางเรื่องเราพูดไปแล้วมันอาจจะทำให้ผู้ชายเขาไม่ happy หรือว่า เขากังวลกับเราก็เลือกที่จะไม่พูดละกันนะคะ ก็ดูขอบเขตในความเหมาะสมนะคะ ข้อที่ 5 นะคะก็คือมีการส่งของขวัญหรือว่าเซอร์ไพรส์วันเกิดวันคริสต์มาสหรือว่าวันพวกนี้นะคะ คุณสามารถที่จะส่งเป็น e-card อิเล็กทรอนิกส์ให้กับเขาได้นะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์หรือว่าวันเกิดวันอะไรพวกนี้จะส่งของขวัญให้เขาก็ได้นะคะ ข้อที่ 6 นะคะก็คือการใช้เทคโนโลยีในการเชื่อมต่อเช่น เราอาจจะหมด คอนเทนต์ที่จะพูดกันแล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะนัดหมายกันดูหนังเรื่องเดียวกัน อ่านหนังสือเล่มเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็มาแชร์ ความรู้หรือว่าสิ่งต่างๆที่ได้เรียนรู้มาด้วยกันนะคะ ข้อที่ 7 นะคะก็คือการเข้าใจและยอมรับความแตกต่างทางวัฒนธรรมหากกรณีที่คุณนั้นคบกับชาวต่างชาติ มีแฟนชาวต่างชาติ คุณก็ต้องเปิดใจที่จะยอมรับและเข้าใจบางเรื่องนะคะ ข้อที่ 8 นะคะก็คือการสนับสนุนและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่ายิ่งอยู่ห่างไกลกันนะ การที่คุณนั้นให้กำลังใจซึ่งกันและกันมันจะทำให้ความสัมพันธ์นั้น smooth มากขึ้นนะคะ ข้อที่ 9 นะคะก็คือการบริหารจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกัน ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้เสมอ อย่าอ้างว่าตัวเองยุ่งยุ่งคือมันฟังไม่ขึ้นนะคะคนเรามันมี 24 ชั่วโมงเท่ากันดังนั้นจัดสรรเวลาให้ดีนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้เวลาร่วมกัน ข้อที่ 10 นะคะ มีความอดทนแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะคะ อย่างงี่เง่าเต่าตุ่นพูดแค่นั้นนะคะ การที่คุณนะคะงี่เง่ามากเท่าไหร่นะความสัมพันธ์มันพังเร็วมากเท่านั้น ใครที่จะหาแฟนฝรั่งนะคะ แนะนำคัมภีร์สอนแชทนะคะ ใครสนใจก็ add ไลน์ ID มาได้เลยนะคะ หนังสือเขียนภาษาอังกฤษแปลไทยส่งฟรีนะคะ เล่มละ 690 บาท